รับงานรีวิวช่วยแม่หาเงิน น้องปีใหม่สุดยอดลูกกตัญญูรับงานรีวิวช่วยแม่แอฟทักษอรหาเงิน หลังสังคมเจอวิกฤต ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟทักษอร พักสุขเจริญ ได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์นั้น ก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟนั้นจะสวยวันสวยคืน เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็ดูเป๊ะปังไปทุกชุดเห็นแบบนี้แล้วก็คงต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีในเรื่องของความรัก แต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆ และก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ถูกพูดถึงไปทั้งโลกโซเชียล เมื่อคุณแม่แอฟทักษอรได้พาลูกสาวน้องปีใหม่มาออกรายการชื่อดัง และที่ประทับใจไปมากกว่านั้นคือ น้องปีใหม่ได้แอบทำการเซอร์ไพรส์ถือพวงมาลัยและเค้กที่เขียนเองมาให้แม่แอฟทักษอร ก่อนก้มลงกราบเนื่องในวันแม่ก่อนที่จะร้องไห้สวมกอดกันทั้งแม่และลูก จนทำให้พิธีกรและทีมงานในสตูต่างกลั้นน้ำตาไม่อยู่กันเลยทีเดียว จนทำให้พิธีกรฝีปากกล้าอย่างม้าอรนภาและกาละแมพัชรศรีถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังน้องปีใหม่เซอร์ไพรส์ก้มกราบแม่แอฟทักษอรกลางรายการ อีกทั้งงานนี้ชาวเน็ตนั้นก็ได้วิจารณ์หนัก น้องปีใหม่ยกเค้กให้แอฟทักษอรในวันแม่ในขณะที่สงกรานต์ถือเค้กเซอร์ไพรส์แฟนใหม่แมทภีรนีย์ โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่า ในขณะที่สงกรานต์เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแมท แต่ปีใหม่เอาเค้กมาให้แม่แอฟ น้องน่ารักและเป็นกำลังใจของแม่มากๆ และล่าสุดหลังผ่านพ้นดราม่าน้องปีใหม่สุดยอดลูกกตัญญูนั้นก็ได้รับงานรีวิวช่วยแม่แอฟทักษอรหาเงิน หลังสังคมเจอวิกฤตเรียกได้ว่าน่ารักและภูมิใจแทนคนเป็นแม่สุดๆเลยค่ะ